ปีนี้พี่รอเธอบนดอยพียแใจน้อยคอยเธอกลับมาบนดอยปีนี้เขาบอกว่าสี่องศาพี่คอยเธอกลับมากินหมูกระทะกันบนดอยรอคอยรออยู่บนดอยคอยเธอกลับมาท่านาะ กว่าน,นี้นพี่ใจใ<ช>ไม่ดีแล้วนะพี่คอยเธอกลับมามาบอกรักกันบนดอยหน้าหนาวทุกปีพี่มีเธออยู่ใกล้ๆจะหนาวแค่ไหนก็อุ่นได้เพราะเธอนั่งชมแม่คนิงกระนงกระนิงจนแม่เคินนั่งชมหมอกเลินเลินอ